สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับทีเด็ดบอลบิ๊กจอร์สประจำวันที่ 23 เมษายนนะฮะ ก่อนอื่นบิ๊กจอร์สขอสรุปผลบอลเมื่อคืนก่อนแล้วกันนะฮะ2ตัวที่บิ๊กจอร์สให้ไปหน้า YouTube กับหน้า Facebook นะครับเอาหน้า YouTube ก่อนแล้วกันนะครับ นี่ครับ ตุรกีซุปเปอร์ลีกนะฮะเป็นบอล ริเซสปอร์นะฮะสูงแรก1เม็ดจบ3เม็ดนะครับครึ่งแรก ครึ่งหลัง6เม็ด ยิงโหดเหมือนกดใครมานะฮะ พวกเฟเนบาเช่นะครับ กินเต็มครับสำหรับ ใน YouTube ของ Big George นะฮะ และอีกคู่หนึ่งนะฮะที่ Big George ให้ไปหน้า Facebook นะฮะนี่ฮะว่าบวกนะครับ สูงแรก1เม็ดนะฮะ เรามาดูกันครับ นี่ฮะ เป็นบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะฮะว่าบวก พบไหมนะฮะ ครึ่งแรก5เม็ดนะครับโอ้โห ครึ่งหลังไม่มีสกอร์เพิ่มนะครับ5เม็ดเหมือนกันนะกินเต็มเหมือนกันนะครับ ต้องขอดีใจกับเพื่อนที่ติดตามบิ๊กจอร์สใน2ช่องทางนี้นะฮะ และสำหรับวันนี้บิ๊กจอร์สมีทีเด็ด1ตัวก่อนแล้วกันนะครับมาแนะนำเพื่อนๆนะฮะใน YouTube นะฮะ นี่ครับ เป็นบอล โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะครับ นี่ฮะคู่ระหว่างเบนฟิก้าเจ้าบ้านอันดับ3นะครับพบกับ ฟามาริเคานะครับอันดับ13ทีมเยือนคู่นี้เตะกันเวลาเที่ยงคืนตรงนะฮะ เรามาดูสถิติของ2ทีมนี้กันนะครับ นี่ฮะ คู่นี้เคยเจอกันมานัดล่าสุดนะครับ13 เดือน 12นะฮะปีที่แล้ว เบนฟิก้ามาเยือนชนะ 4-1 นะฮะครึ่งแรก 2-1 นะครับ เรามาดูเจ้าบ้านครับวันนี้เบนฟิก้าเจ้าบ้านนะฮะ10นัดหลังสุดของเจ้าบ้านนะครับ ชนะ6เสมอ2แพ้2ครับมีสูงแรกทั้งหมด8เกมมี2เกมที่เสมอ 0-0 นะครับ นัดล่าสุดนะครับเจอสปอร์ติ้งโปรตุเกสนะครับชนะ 2-0 นะฮะเบนฟิก้าชนะนะฮะนี่ครับ ครึ่งแรก 1-0 ครับ เรามาดูสถิติของทีมเยือนนะฮะ นี่ครับ ฟามาริเขานะฮะ10นัดหลังสุดของเขานั้น ชนะ3เสมอ3แพ้4ครับมีสูงแรกทั้งหมด8เกมเหมือนกันครับมี2เกมที่เสมอ 0-0 นะครับ นัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านเสมอกิวิเซนเต้นะครับ 2-2 ครึ่งแรก 2-1 นะฮะ ครึ่งแรกนำก่อนแล้วครับครึ่งหลังโดนทีมเยือนตีเสมอนะฮะนี่ฮะ คู่นี้นะครับบิ๊กจอร์สเลือกเชียร์นะฮะ เหมือนเดิมครับ สูงแรกในราคา1เม็ดนะฮะ แต่คู่นี้นะครับเปิดราคาน้ำมาแข่งครับน้ำ60กว่าเองครับ1เม็ด รอบอลเตะก่อนนะครับสัก 5-10 นาทีครับแล้วค่อยกด1เม็ดนะครับ บิ๊กจอร์สคิดว่านะครับ1เม็ดมีแน่นอนนะครับ หรือไม่รอบอลเตะ 5-10 นาที 20 นาทีก็ได้ครับ กดย้ำเข้าไปครับ 0.75 ฮะ หรือ 0.5 นะครับ ถ้ามีนะฮะ กดย้ำเข้าไปเลยครับบิ๊กจอร์สคิดว่าครึ่งแรก 1 เม็ดมีแน่ครับ ฟันธงฮะ แล้วบิ๊กจอร์สขอแนะนำกลุ่มเลยครับ นี่ฮะ กลุ่มนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นบังมีนเหมยลี่เจดาพี่เป็ดป๋าเงียม หลายคนครับ โยนทีเด็ดเข้าในกลุ่มนี้ทุกวันนะฮะ นี่ครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจเข้ากลุ่ม VP กลุ่มนี้ครับ กลุ่มกดบอลสดกลุ่มนี้นะฮะ แอดไลน์บิ๊กจอร์สมาครับ นี่ครับไลน์บิ๊กจอร์ส JONN_88 นะครับไลน์ส่วนตัวบิ๊กจอร์สแอดไลน์มาเลยครับ เดี๋ยวบิ๊กจอร์สดึงเข้ากลุ่มนะฮะ และสำหรับวันนี้บิ๊กจอร์สต้องขอตัวก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะฮะ และอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ช่องใหม่ของบิ๊กจอร์สด้วยนะครับ ช่องนี้เพิ่งทำมานะฮะ สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ